สวัสดีครับ Where are you วันนี้มาที่ไหน ใครรู้บ้าง บรรยากาศดีมาก แถวพระรามสองใบให้ครับ อันนี้คือเป็นซุ้มที่ขายกาแฟนะครับ ชื่อ Natura Cafe Natura Garden นะครับ สวยมากนะครับ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวให้ดู จะมีแบบเห็นไหมครับ จัดสวนตรงกลาง อันนี้ในส่วนของคาเฟ่นะครับ ตอนนี้กำลังรอกาแฟอยู่ คนมาเยอะมากครับ วันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่1 มกรานะ เข้าสู่ปีใหม่ อันนี้จะมีคลองด้านหลังด้วยนะครับ มีเรือสัญจรด้วยนะครับ ในส่วนของ อันนี้ก็เป็นลานนั่งติดคลองนะครับ นี่ก็เป็นที่ทำกาแฟนะครับ ตอนนี้รอกาแฟอยู่ อันนี้เป็นส่วนของคลอง คลองหลังร้านนะครับ มีคลอง ลานนั่งนะครับ รอกาแฟอยู่ บรรยากาศดีมากครับที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาครับ พระรามสอง Natura Garden นะครับ เป็นสวนภูมิใจการ์เด้นเก่าครับ แล้วมาทำมาเป็นคาเฟ่นะครับ ข้างหน้ามีร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ทานนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อยู่นู่น ตรงนี้แม่งยังสวยอ่ะ ชมบรรยากาศกันไปรอบๆนะครับ เดี๋ยวโซนอาหารก็จะพาไป อ่ะ เดี๋ยวถ้าดังไปเอาให้หน่อย กี่แก้วอ่ะ สอง จะเดินมาอีกโซนหนึ่งที่มี ไอ้ต้นห้อยๆแบบนี้ครับ ที่แบบห้อยเยอะๆเลยเห็นไหมเขากำลังถ่ายรูปอยู่ เริ่มสวยนี่ มุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ เป็นมุมถ่ายรูป